อย่างเล่มนี้เขาเรียกว่าหน้าเกี้ยว แต่พิเศษก็จะมียันตรี ถ้าในวงการเขาเรียกว่าหน้าเกี้ยวยันตรีผมพบเจอเนาะกันผี
อืม ยันตรี ครับ
มูลค่าเนี่ยเป็นหลักแสน
เอาละครับรายการ9พุทธคุณนะครับกลับมาพบแฟนๆรายการนะครับหลังจากช่วงหนึ่งผมติดภารกิจก็กลับมาเรียบร้อยและต้องบอกว่าหลังจากนี้นะครับอีก3 EP แฟนๆรายการที่ติดตามรายการแล้วอยากจะรู้อยากจะค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังที่ถือว่าเครื่องรางที่คนไทยนะครับนิยมชมชอบนะมีพุทธคุณที่น่าสะสมเสาะหาจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวจะมาไล่เรียงทีละ EP เลยรับรองว่าจุใจกับแฟนๆรายการแน่นอนนะครับแต่ว่าวันนี้ผมแน่นอนทุก EP ก็จะมีเซียนที่เป็นผู้รู้เกี่ยวกับเรื่องของวัตถุมงคลแต่ละด้านแต่ละด้านมาให้ความรู้กับแฟนรายการกันนะครับเช่นเดียวกันวันนี้ผมก็มีเซเลบนะครับแขกเซียนพระรูปหล่อเลยนะครับน้องเฮงเครื่องรางครับสวัสดีครับน้องเฮงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว3 EP ต่อไปนี้เนี่ยนะครับน้องเฮงก็จะให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเครื่องรางต่างๆนะครับที่เป็นที่นิยมของคนไทยนะแล้วก็เป็นที่สอหากันอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับแต่ว่าวันนี้เรามาเริ่มต้นจากมีดหมอกันก่อน
ครับ ได้ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วนะครับต้องบอกน้องเฮงอย่างนี้คือมีดหมอเนี่ยพี่ก็เคยไปทำรายการมาทั้ง EP หนึ่งเป็นเรื่องของมีดหมอของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพแต่ว่าวันนี้เราจะคุยเฉพาะเรื่องมีดหมอเลยแต่ว่าคุยหลายๆหลวงพ่อ
ครับ ได้ครับยินดีครับ
เพราะว่ารู้อย่างเดี๋ยวเรามาที่ร้านของน้องเฮงนะครับ
ครับ
มีดหมอนี่จัดเต็มมากเบื้องต้นนะครับน้องเฮงครับ ต้องบอกว่าเครื่องรางของขลังประเภทมีดหมอเนี่ยจริงๆคนไทยเรา
ครับ
มีมาแต่โบราณแล้วเนาะมีการใช้อย่างหลวงพ่อเดิม
ครับ
คนที่ท่านลูกศิษย์ของหลวงพ่อเดิมก็เป็นควานช้างส่วนหนึ่งแล้วก็มีท่านก็ปลุกเสกมีดหมอต่างๆให้พกติดตัวไปใช้ในป่าหรือตอนที่คุมช้างเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าทำไมคนไทยตั้งแต่โบราณกาลถึงมีความเชื่อในมีดหมอครับ
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ คืออย่างนี้ฮะมีดหมอเนี่ย ก็ถือว่าเป็นถ้าของหลวงพ่อเดิมเนี่ยเขาเรียกว่าศาสตราวุธ
ครับ
ศาสตราวุธเนี่ยก็เหมือนอาวุธของเทพ
อืม
จริงๆคือมีดหมอเนี่ย
ครับ
คือก็จะบอกว่าเป็นเครื่องรางที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานเนาะจริงๆอาวุธโบราณเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยอย่างเป็นรบสงครามโลกจริงๆก็มี
ครับ
ลงอักขระเลขยันต์ไว้บนมีดดาบมีดอะไรนะจริงๆก็คือเป็นมีอาคมดีกว่า
ครับ
ต้องเป็นของที่ป้องกันคุณไสยแต่ของหลวงพ่อเดิมเนี่ยท่านทำมีหลายขนาดเนาะมีหลายรูปแบบมีทั้งแบบเล็กปากกาไว้เหน็บ
ครับ ครับ
มีแบบเป็นมีดใหญ่เป็นควานช้างที่เป็นแบบพกพา
ครับ
นะครับก็มีหลากหลายขนาดแล้วแต่ความใช้ตามความถนัดเนาะใช่คืออย่างของหลวงพ่อเดิมเนี่ยของหลวงพ่อเดิมจะเน้นในเรื่องของ
ความถนัด
ป้องกันคุณไสยเวท ของมนต์ดำที่มองไม่เห็นปัดเป่าสิ่งไม่ดีนะครับกันเขี้ยว
ครับ
ของงแบบที่เป็นสัตว์อสรพิษกันจริงๆก็คือสารพัดแก้สารพัดกัน
อืม ครับ
ถือว่าเป็นเครื่องรางที่ถ้าถามผมนะผมถือว่าเป็นเครื่องรางที่เกิดประสบการณ์มากที่สุดของวงการเครื่องราง
อืม ครับ
คือถ้าว่าคนเล่นเครื่องรางเนี่ยแทบจะพกกันเกือบทุกคนเลย
อ่าครั่บผมเพราะว่าอย่างนี้พี่เคยได้ยินมาว่าเวลาคนเดินป่าเข้าไปในป่านะบางทีพกมีดหมอพกศัสตราเนี่ยเข้าไปนะครับ
ใช ใช่ ใช่
บางทีบางคนเอามีดขีดล้อมตัวเอง
ถูก
ไม่ให้งูเงี้ยวเขี้ยวขอเข้ามากลางคืนเหมือนที่หนังเลย
ใช่ครับเหมือนในหนังเลยเหมือนในหนังเลยใช่
อันนี้หรือว่าบางทีจะไปกินอาหารที่แปลกๆก็เอาไป
ถูก ใช่
ทดสอบผลป้องกันคุณไสยต่างๆอันนี้เป็นความเชื่อนะไม่เป็นไรเราก็เล่าให้ฟังกัน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ ก็เป็นความเชื่อตามความโบราณ
ครับ
แต่ถ้าส่วนตัวที่ผมพบเจอเนาะกันผี
อืม
กันผีเนี่ยคือกันสิ่งที่เรามองไม่เห็นดีกว่าเรารู้สึกว่าไม่เราสมมุติเราไปต่างที่ต่างถิ่นเราไปนอนโรงแรมเราไปนอนที่ที่เราไม่สบายใจรู้สึกนอนแล้วอึดอัดใจเนี่ยเขาบอกแค่ชักมาแค่เม็ดธุลีนิดเดียวชักมาแค่นิดเดียวพอแค่นี้อยู่เลย
ครับ นิดเดียว ครับครับ
นะฮะ
อันนี้ก็เป็นภาพรวมของพุทธคุณของมีดหมอนะที่คนใช้มีมาแต่โบราณแล้วเขานิยมใช้กันแบบนี้นะครับทีนี้
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
พอเราเริ่มพูดเกริ่นเรื่องของมีดหมอแล้ว
ครับ
รายการต่อไปนี้อีก3 EP พอพูดถึงมีดหมอพี่ก็อยากจะให้น้องเฮงเล่าว่าจัดอันดับเลย ยอดนิยมอันดับของ5หลวงพ่อ
ครับ ครับ
มีดหมอที่มีอยู่ในประเทศไทย
ครับ
ที่มีมาแต่โบราณแล้วได้รับค่านิยมเนาะ
ครับ
พุทธคุณของแต่ละหลวงพ่อเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกัน
ได้ครับ
เริ่มจากอันดับ5ครับน้องเฮง
ถ้าอันดับ5เนี่ยผมยกให้เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเดิมอีกท่านหนึ่งแล้วกัน
ครับ
หลวงพ่อน้อยวัดหนองโพ
หลวงพ่อน้อยวัดหนองบัวครับ
หลวงพ่อน้อยวัดหนองโพเนี่ยก็เป็นถือว่าเป็นลูกศิษย์เป็นพระผู้สร้างเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเก่งมากๆสร้างมีดเนี่ย
ครับ อืม
เขาว่ามีรุ่นหนึ่งเนาะที่เขาสร้างเนี่ยเขาว่าจำนวน100เล่ม100เล่มเนี่ยบรรจุอัฐิหลวงพ่อเดิมด้วย
ครับ อ๋อบรรจุอัฐิของครูบาอาจารย์ของท่านด้วย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับถ้า
ครับ
อันดับ4เนี่ยผมยกให้เป็น หลวงพ่อสดก็ได้หลวงพ่อสดวัดหางน้ำสาครก็ยังอยู่ที่นครสวรรค์เหมือนกันอันนี้ก็เก่งเหมือนกันก็เป็นอีกเกจิคณาจารย์ที่สายหลวงพ่อเดิมเหมือนกัน
ครับ อ่า ครับ อืมอืม อ่าอ่า
ก็อันนี้ท่านนี้ก็ใช้ได้
ครับ
ถ้าอันดับที่3เนี่ยผมยกให้เป็นหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วแล้วกัน
ครับ
อันนี้เป็นเกจิคณาจารย์ที่ก็อยู่ใกล้ชิดหลวงพ่อเดิมเลยแล้วก็คาบเกี่ยวด้วย
อ่า ครับ
ใช่ครับก็ถือว่าเป็นมูลค่าเนี่ยผมบอกได้เลยว่าก็เป็นน้องๆพ่อเดิมเลยแล้วใช้แทนหลวงพ่อเดิมได้ด้วย
อืม อ่าเท่ากัน ครับอืม
นะครับถือว่าเป็นเกจิคณาจารย์ที่ซื้อเช่าหาซื้อง่ายปล่อยง่ายด้วยในท้องตลาดอันดับที่2นี่ผมยกให้เป็นนี่เลยหลวงพ่อกวยวัดโกสีตาราม
ครับอ่าอ่า วัดพุทธศิตาราม
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกเกจิที่แพงนะหลวงพ่อกวยนี่หลักแสน
ครับ อ่า ราคามีดท่านนี่ก็ราคาปรับตัวสูงขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ
ใช่แต่ต้องบอกก่อนว่ามีดเนี่ยสั่งทำเนี่ยจากพยุหคีรีเหมือนกัน
ครับ อ่าอ่า
ใช่ครับ
อันดับหนึ่งก็แน่นอน
อันดับหนึ่งแน่นอนเลยหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับ
ครับครับทีนี้น้องกันไล่เรียงให้ฟังแล้วต้องบอกก่อนว่า สังเกตได้อย่างหนึ่งว่ามีดหมอเนี่ยเป็นเครื่องรางของขลังต่างๆที่ไปอยู่ในพื้นที่ภาคกลางเป็นหลักนะเพราะอะไรอ่ะ
ครับ ส่วนตัวผมมองว่าเกิดจากคนที่มีกำลังด้วยกำลังเช่าคนที่ศรัทธาหลวงพ่อเดิมเนี่ยท่านดังมาก
ครับ อืม อืม อืม
ท่านเนี่ยสร้างเหรียญได้ตั้งแต่ปี 2470เนี่ยสร้างเหรียญแรกเนี่ยรุ่น2ปี82โหท่านสร้างพระสร้าง
ครับ
วัตถุมงคลมากมายหลายรุ่นครับ
ครับ
อย่างรูปหล่อเนี่ยโหสร้าง 4-5 รุ่นเลย
อ่า
ใช่ครับ
ปัจจุบันนี้ก็ยังมีการสอหาและเมื่อเร็วๆนี้ก็มีกรุแตกอะไรมาอีกก็คนก็นิยมต่อเนื่องเนาะรูปหล่อของหลวงพ่อเดิมเนาะ
ใช่ ใช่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  ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ครับเอาล่ะนี่เรามาไล่เรียงกันว่าเริ่มจากอันดับ5หลวงพ่อน้อย
ครับผม
ต้องบอกว่าเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเดิม
ก็เป็น จะบอกว่าลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมไหมก็ได้เลยครับเพราะว่าอยู่ทันหลวงพ่อเดิมเลยแทบจะเป็นพระที่หลวงพ่อเดิมเนี่ยท่านก็ใจ
ครับ อบรมสั่งสอนมาทันทีทีนี้ต้องถามว่าส่วนสำคัญเลยความแตกต่างกันระหว่างมีดของหลวงพ่อน้อยเนี่ยท่านมีลักษณะพิเศษยังไงแล้วก็เพิ่มเติมมาที่จากครูบาอาจารย์สั่งสอนมาท่านมีอะไรเพิ่มพิเศษบ้าง
ใช่ใช่ใช่ เอกลักษณ์เขาแยกได้เลยครับ
ครับ
ที่ลายตอกที่ใบมีด
อ่า
นะครับเขาจะไม่เหมือนกับของหลวงพ่อเดิมและก็ความเก่าลายถักเอกลักษณ์จะไม่เหมือนกัน
อืม
เพราะว่าของหลวงพ่อเดิมท่านก็จะมีงานของเขาเป็นเหมือนเอกลักษณ์ของเขาเลยที่เขาทำมานะครับหลวงพ่อเดิมเนี่ยถ้าเราสมมุติเราแยกกันง่ายๆเลยใบเนี่ยเขาจะทำจากเหล็ก
ครับ อืม ครับ
จะทำจากเหล็กโลหะสมัยก่อนเนาะแต่พอเริ่มมายุคใหม่ก็จะเริ่มเป็นสแตนเลสมั่งเป็นผสมอันนั้นอันนี้เข้าไปบ้าง
อ่า อ๋อ ครับแสดงว่าเราดูเนื้อของโลหะ
ถูกต้องครับ
เราก็สามารถแยกออกได้
มันเหมือนพิมพ์เลยพิมพ์ทรงเลยครับลายตอกเนี่ยเอกลักษณ์ของเชิงช่าง
ครับ อืม
ถ้าอย่างหลวงพ่อเดิมในยุคสมัยก่อนก็ช่างท่านนี้ตอกมีชื่อมีอะไร
มีชื่ออะไรเลย
ใช่แต่อย่างยุคหลังมาก็อาจจะเป็นอีกช่างหนึ่งที่เป็นตอกให้ในยุคนั้นครับ
ครับ ครับแล้วพุทธคุณของมีดหมอของหลวงพ่อน้อยมีความแตกต่างกันยังไงบ้างกับหลวงพ่อเดิม
คือต้องบอกเลยว่า DNA คือหลวงพ่อเดิมเลยครับ
อ่า
ใช้ได้แทนกันเลย
ครับ
เหมือนกันทุกอย่างการพูดผีปีศาจกันคุณไสยเวทกันสิ่งที่เรามองไม่เห็น
อืม อืม
ใช่ทำน้ำมนต์ทำอะไรได้เหมือนกันหมดเลยเพราะว่า
เหมือนกันหมดเลย
ต้นตำรับตำราเนี่ยเดียวกันเลยใช่ครับ
ครับ แล้วต้องพูดอย่างนี้พอถามเรื่องพุทธคุณต่างๆแล้ว
ครับ
ค่านิยมในปัจจุบันนี้ ความนิยมเรื่องของราคาเป็นยังไงบ้างครับหลวงพ่อน้อย
อย่างหลวงพ่อน้อยนี่ก็เริ่มกันที่หลักหมื่นนะ
ครับ
หลักหมื่นต้นๆเนี่ยไม่ได้สูงมากแต่ก็ถือว่าเป็น
อืม
ของหายากนะที่น่าสะสมเหมือนกันเอาไว้ใช้ก็ดี
ครับ อื ม ครับ
ราคาเข้าถึงง่ายอะไรเงี้ยครับ
ลักษณะพิเศษน้องเฮงครับถ้าคนที่สอหามีดหมอมเครื่องรางอย่างของหลวงพ่อน้อยเนี่ย
ครับ
จุดสังเกตที่ดูแล้วไม่พลาดแน่นอนคืออะไรครับ
คือลายตอกที่ใบครับ
ครับ
แล้วก็เส้นลวดแหมที่เขาขึ้นงานเนี่ย
อ่า
จริงๆก็คือต้องดูองค์ประกอบทั้งหมดนะ
ครับ
ดูทั้งเนื้องาดูใบมีดดูฝักดูแหม
อ่า ครับ
แหมนี่ก็คือตัวรัดนะครับ
ตัวรัด
ตัวรัดเนี่ยผมยกตัวอย่างเนาะ
เดี๋ยวยกอย่างให้ดู
เนี่ยยกตัวอย่างอย่างนี้
นี่ครับ พอเผื่อว่าเป็นแฟนรายการที่ยังไม่เคยเห็นดูนะครับเนี่ย
นี่ครับ อันนี้ไม่ใช่หลวงพ่อน้อยนะ
ไม่ใช่หลวงพ่อน้อยนะ
แต่ผมยกตัวอย่างก็คือหนึ่งเราก็ต้องดู ลายใบมีดก่อนเนาะเนี่ยสมมติเราชักใบมีดออกมาเนี่ยเราดูลายลวดลายที่ตอกบนใบมีดหลวงพ่อน้อยเนี่ยเขาจะมียันตัวนะอยู่ข้างในใบโพ
ครับ ตรงบุญ
ใช่แล้วพวกแหมเนี่ยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะออกเป็นแบบแปะตังแปะตังนี่ก็คือเหมือนเงินเปอร์เซ็นต์ต่ำอะครับมันจะออกเขียวๆคล้ายๆทองเหลืองคล้ายๆอะไรเงี้ยมันก็จะออกอมเขียวอมอะไรไป
ครับ ครับ
นะครับยุคของหลวงพ่อน้อยเนี่ยเอกลักษณ์ของเขาก็จะมีชัดเจนลายตอกใช่เขาก็จะไม่ทับรอยอาจารย์
แบบนี้ ทีนี้ พอหลวงพ่อน้อยละอันดับ4ครับที่น้องเฮงพูดถึงเมื่อกี้นี่
อันดับ4เป็นหลวงพ่อสดวัดหางน้ำสาครหลวงพ่อสดวัดหางน้ำสาครเนี่ยก็เอาว่าคล้ายๆหลวงพ่อน้อยเหมือนกัน
ครับ
คือท่านเนี่ยจะเป็นเกจิที่อยู่ในละแวกหลวงพ่อเดิมหมดเลย
อ่า
คือได้รับอิทธิพลมาจากหลวงพ่อเดิมเนี่ยเป็นพระที่ศึกษาวิชากันแลกเปลี่ยนวิชากัน
ครับอืมอืม
ในยุคนั้นใช่ครับก็จะใกล้เคียงกับหลวงพ่อเดิมมากหลวงพ่อสดเนี่ยหลวงพ่อสดวัดหางน้ำสาครเนี่ยบางเล่มเนี่ยยุคเก่าๆเนี่ยมีความคล้ายคลึงของหลวงพ่อเดิมมาก
อ่า
ใช่
คนที่ดูเป็นคนที่ดูชำนาญต้องแยกให้ออกเนาะ
ใช่ใช่เขาจะมีรอยจานครับเขาจะมีรอยจานที่ด้ามบางคนถ้าเกิดเขาเรียกว่าแม่นลายมือเนาะเขาจะมีรอยจานอักขระเลขยันต์
อ่า ครับ อืม ว่านี่อะไรมือของท่าน
ใช่ใช่ใช่เขาจะมีบอกจะมีเขียนเลยว่าคือหลวงพ่อสดเนี่ยเอกลักษณ์ของท่านเนี่ยมันจะมีรอยจานที่ชัดเจนครับ
ก็จะรู้ดูออก ครับอาจารย์ที่ชัดเจนแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาเห็นปุ๊บรู้เลยว่าอันนี้ของลายมือของอาจารย์
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ครับครับแล้วพุทธคุณล่ะครับความแตกต่างกับ
ไม่ต่างกันเลยไม่ต่างกันเลย
ไม่ต่างกัน ครับอืม
อยู่ที่ว่าเราศรัทธาเราชอบในด้านไหนเราชอบหลวงพ่ออะไรถ้าพูดกันตามตรงก็เหมือนค่านิยมอย่างหลวงพ่อเดิมเรามองว่าโอ้โหเป็นต้นตำรับเหมือนตัวท็อปเลยอะไรเงี้ยครับ
อืม อ่าอ่า ครับแล้วเรื่องของสนนราคาเป็นไงครับของหลวงพ่อสด
ก็หลักหมื่นเหมือนกันก็หลักหมื่นเหมือนกันใช่หลักหมื่นเหมือนกัน
หลักหมื่นเหมือนกัน ครับ คนก็ยังเสาะหามองหากันครับ
คนก็ยังสอหาเยอะเยอะเยอะครับ
จำนวนสร้างเนี่ยเยอะไหมครับตอนของ
ผมว่าก็เป็นหลักหลายๆพันหลักหมื่นนะ
ก็ยังหาได้ถูกไหม
ก็ยังหาได้ก็ยังพอหาได้ใช่ครับ
ยังหาได้ ครับแต่ว่าใครอยากจะช่วยดูหรือว่าไงก็ติดต่อน้องเฮงมาเนาะลองมาดูได้ว่าอยู่ที่พันทิพย์นี่ทีนี้
ได้ครับได้ครับ ได้ครับ
เราไปอันดับที่3ครับน้องเฮง
อันดับที่3ก็จะเป็นหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วเนาะ
อันนี้ได้ยินชื่อมานานแล้วเหมือนกันนะเป็นเกจิรุ่นเก่าเหมือนกัน
ก็ ถ้าถามผมเนี่ยถ้าเปรียบเทียบเนี่ยนะโตโยต้ากับฮอนด้าโตโยต้ากับฮอนด้าดีกว่าคือเปรียบกันได้เลยกับ
ฮอนด้า กับหลวงพ่อเดิม
แทะหลวงพ่อเดิมได้เลยใช่คือ
ถึงว่าคนละค่าย
ใช่แต่ว่า ใช้แทนกันได้แล้วก็สำหรับผมนะราคาเบากว่าด้วย
ครับ
แล้วก็
หลวงพ่อกันนี่ราคาเบากว่า
สร้าง ก็จำนวนการสร้างก็เข้าถึงง่ายด้วย
อืมอืม
แล้วเล่นง่ายด้วยใช่ครับ
ครับครับพุทธคุณเลยก็คล้ายๆกัน
เหมือนกันเลยครับแต่หลวงพ่อกันเนี่ยต้องบอกก่อนอย่างนี้บางเล่มของท่านเนี่ยมีความพิเศษ
ครับ
มูลค่าเนี่ยเป็นหลักแสน
อืมเพราะว่า
ใช่ เพราะว่าบางอย่างเนี่ยอย่างผมขออนุญาตยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้เนาะ
อ่า ครับ
อย่างเงี้ย
อันนี้ของหลวงพ่อกันไหมอันนี้ของหลวงพ่อกันนะอันนี้คือของหลวงพ่อกันเลยนะ
อันนี้เป็นหลวงพ่อกันครับ นี่ เดี๋ยวผมให้ดูหลวงพ่อกันนี่จะมีอยู่2เล่มนี่ครับ
ครับ
เดี๋ยวให้ยกตัวอย่าง2เล่มอย่างเล่มเนี้ยมูลค่าเป็นหลักแสน
ครับ
เพราะว่า1เป็นมีดพกพาเป็นมีดใหญ่เนาะ
อืม ครับ
แล้วก็พิเศษตรงนี้เขาเรียกว่าด้ามแกะ
อืม
ด้ามเขาจะแกะ
เป็นงาไหม
ใช่
เป็นงานะ
ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ ครับไหมครับด้านนี้เขาจะแกะเป็นพระพรหม
ครับ
อีกด้านหนึ่งเขาจะแกะเป็นพ่อแก่เป็นฤาษีอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม ครับครับ
อย่างเงี้ยก็จะมีความพิเศษมากๆจะเป็นมีดที่สั่งทำโดยเฉพาะ
อื
เพราะโดยปกติทั่วไปเราจะเจอด้ามเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ถูกต้องไหมฮะ
ม ครับ
เนี่ยด้ามก็จะเป็น ธรรมดาก็จะไม่มีลวดลายอะไรไม่ได้มีลวดลายอะไรก็จะเป็นทั่วไปธรรมดานะครับแต่อย่างเงี้ยก็จะเป็นหลักแสน
อ่า ไม่ได้มีลวดลายอะไร อ่า ก็มีความพิเศษเรื่องมีแกะขึ้นมา
พอแกะปุ๊บ เป็นแสนเลยใช่
ครับ
แต่ว่าก็ต้องดูด้วยนะว่าแกะเดิมไหมบางทีแกะใหม่ก็มีเอาไปแกะเพื่อเพิ่มมูลค่าก็มี
ครับ อ่า อ่า ครับ
ใช่แล้วก็จะมีพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าสามกษัตริย์
อ่า
พิเศษก็จะเป็นเส้นลวดตรงเนี้ยที่จะมีเส้นลวดที่เขารัดเนี่ย
อ่า
เป็นทองคำ
ครับ
มีทองคำเงินหน้าเขาเรียกสามกษัตริย์ใช่ก็จะเพิ่มมูลค่าเข้าไปอีก
สามกษัตริย์ ครับ แล้วไหนๆน้องเฮงหยิบให้ดูแล้ว
ใช่
อย่างของพ่อกันใบเป็นยังไงใบยังไงครับ
ครับ ใบเนี่ยทำจากสแตนเลสครับ
อ่า
นี่เดี๋ยวผมชักออกมาให้ดู นี่นะครับ
มองรู้
ประมาณเอาหมดเลยก็ได้นะจะได้เห็น
เผื่อแฟนๆรายการบางคนกลัวของมีคมหรือเปล่า <laughs> ไม่เป็นไร
ใช่ นี่
อ่า
นะครับ นี่
นี่ โอ้โหนี่อันนี้เป็นสแตนเลส
วางเดี๋ยวผมวางเรียง ใช่ ใบคือสแตนเลสครับ นี่จะเป็นแบบนี้ก็คือจะไม่ขึ้นสนิม
อืม ครับ
คือที่ผมจะแนะนำหลวงพ่อกันเนี่ยคือหนึ่งหลวงพ่อเดิมเนี่ยท่านทำจากใบเหล็กเนาะ
อ่า
มันจะเกิดสนิม
ครับ
แล้วก็รักษายากถ้าเราดูแลไม่ดี
อืมอืม
แต่อย่างหลวงพ่อกันเนี่ยเหมือนท่านมาในยุคพระกึ่งสมัยละ
ครับ
ท่านรู้แล้วว่าเฮ้ยหลวงพ่อเดิมเนี่ยเป็นสนิมเป็นนั่นเป็นนี่รักษายาก
อืม ครับ
แต่ท่านก็เลยใช้เป็นใบสแตนเลสไม่มีสนิมด้วย
อืม อ่า
แล้วใช้ง่ายด้วยเก็บยังไงก็ได้โดนน้ำจะทำน้ำมนต์จะทำอะไรต่างๆนานาใช่บางทีมีดมันเกิดสนิมเนี่ยแล้วเอาไปทำน้ำมนต์บางทีคนก็มองว่าอาจจะไม่
ครับอืม ลงไปควานทำน้ำมนต์ต่างๆทำได้หมดเลย ครับ ไม่ปลอดภัย
ปลอดภัยหรือเปล่าใช่แต่อย่างถ้าเป็นสแตนเลสเนี่ยมันไม่เกิดสนิม
ครับ
มันก็สะอาดมันก็ทำนู่นทำนี่ก็ทำง่ายใช้ง่ายด้วยอะไรด้วยครับผม
ครับ อืม และอย่างลายของหลวงพ่อกันเนี่ยก็เหมือนกับเป็นอันนี้เป็นนาคไหม
ใช่ครับอันนี้เขาเรียกว่าลายหน้าเกี้ยวครับ
อ่า ครับ
ก็จะตอกเป็นหน้าเกี้ยวเป็นนาคพญานาค
ชูขึ้นนิดนึงชูขึ้นนิดนึงโทษนะครับน้องกันน้องเฮงนะครับ
ได้ครับ นี่ครับ นี่จะเป็นพญานาค2ตัวพันกัน
อืม
คื อต้นตำรับนี่ก็มาจากหลวงพ่อเดิมเลย
อืมอืมอืม
นะครับหลวงพ่อเดิมก็ตอกลายหน้าเกี้ยวเหมือนกันเขาจะมีประมาณ3ลายครับ
ครับ อืม
3ลายแล้วก็มีลายพวกพิเศษพวกนั้นอาจจะหายากนิดนึงเขาเรียกว่าลายจักรนารายณ์นะก็จะหายาก
ครับ หายาก
ใช่แต่ส่วนมากที่เราจะพบเจอก็คือ2ลายหลักๆก็คือลายหน้าเกี้ยวกับลายแข้งสิง
อ่า
หรือเรียกว่าน่องสิงดีกว่า
ครับ
เป็นน่องสิงก็จะเป็นลายเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดู
ครับ อันนี้เรียกว่าลาย
นี่อย่างนี้เขาเรียกว่าลาย น่องสิง
ครับ
นะครับก็จะไม่มีหน้าเกี้ยว นะครับก็จะไม่ได้มีอะไรก็จะเป็นลายตอกธรรมดาทั่วไป
แต่ที่ของหลวงพ่อกันไหมของกันเหมือนกัน
หลวงพ่อกันเหมือนกันครับนี่ก็เป็นหลวงพ่อกันเหมือนกันแต่อีกฝั่งหนึ่งก็จะตอกเป็นพวกอักขระเลขยันต์
ครับ ครับ
เป็นตอกเป็นยันต์เป็นพระคาถา
พุทธคุณการใช้ต่างๆก็เหมือนกัน
เหมือนกันเลย
เหมือนป้องกันคุณไสยป้องกันพิ้วผีต้องเข้าโป่งเข้าป่าถือไปได้นะครับ
ใช่ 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 ทำน้ำมนต์ทำอะไรได้หมด
กับ ค่านิยมราคาเป็นไงครับตอนนี้คนสอหา
ค่านิยมถ้าถามผมตอนนี้ก็
อันนี้แพงแน่นอนน้องเฮงบอกว่าเป็นแสน
อันนี้อย่างนี้เป็นหลักแสนใช่แต่ถ้าธรรมดาทั่วไปอย่างเป็นพวกมีดปากกาไซส์พกพาอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ก็ราคาก็อยู่ที่หลักหมื่นต้นๆครับ 20,000 30,000 แล้วแต่ step ไปแต่ถ้าเกิดเป็นพิเศษอาจจะมีลูกเล่นเพิ่มก็คือเป็นสามกษัตริย์มั่งเป็นอะไรมั่งก็อาจจะ
ครับ อ่าอ่า ครับ
up ขึ้นไปอีกเท่าตัว2เท่าตัวอะไรก็ว่ากันไป
ครับ อ่าครับอันนี้หลวงพ่อกัน
ใช่ครับ
นี่อันดับสองหลวงพ่อกวย
หลวงพ่อกวยวัดโกสิตาราม
คือจริงๆแล้วแฟนๆรายการ9พุทธคุณเคยติดตามมาจะทราบว่าจริงๆหลวงพ่อกวยเนาะ
ครับ
ในช่วง10 ปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเหรียญของท่านนะเหรียญหนุมานเหรียญอะไรต่างๆจนถึงเครื่องรางของขลังของท่านเนี่ย
ครับ
ได้รับความนิยมต่อเนื่องแล้วก็ราคาก็ปรับขึ้นมาต่อเนื่องทีนี้มีดของท่านเป็นยังไงบ้าง
มีของท่านเนี่ยลักษณะเนี่ยถ้าเอาแบบเล่นมาตรฐานสากลเลยเนาะ
ครับ
ลักษณะจะคล้ายหลวงพ่อกันเลยครับ
อืม
แต่ท่านเนี่ยจะสั่งพิเศษ
ครับ
ตัวอักขระเลขยันต์ต่างๆบางจุดเนี่ยท่านจะสั่งให้ตอกเป็นคาถาของท่าน
อ๋อ
ใช่
ความพิเศษคือ
จะมีอย่างก็จะมีฝั่งนี้เขาจะตอกคำว่าโสทายะบ้าง
อืม
หรือถ้าเป็นหน้าพญานาคเขาเรียกอุปวนยะก็จะเป็นพระคาถาที่หลวงพ่อกวยท่านได้เขียนเอาไว้เลยว่าสั่งช่างพยุหคีรีเนี่ยตอกสั่งทำพิเศษ
อืม ครับ อ่า
ซึ่ง ถ้าดูกันเผินๆเนี่ยไม่รู้ไม่ศึกษาเนี่ยเหมือนหลวงพ่อกันเปียบเลยเพราะว่าสั่งในยุคนั้นเพราะท่านเป็นพระยุคเดียวกันแล้วก็สั่งจากที่ที่เดียวกัน
อืม ครับครับ อ่า
ต้องสั่งจาก
แต่ว่าจะต้องมีคาถาคำที่น้องเฮงพูดถึง
ใช่เหมือนบาร์โค้ดเลยครับเหมือนบาร์โค้ดที่เราจะใช้วิธีการแยกว่าเอ้ยจะดูหลวงพ่อกวยเนี่ยดูยังไงเขาก็จะมีตอกเลยครับเป็นอักขระของเขาก็อาจจะต้องจำเป็นที่จะต้องศึกษาในเรื่องของอักขระเลขยันต์นิดนึง
เหมือนบาร์โค้ดเลย อืม อ่า อืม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 ครับ
ใช่ เพราะเขามีในใบสั่งเลยครับว่าสั่งเนี่ยให้ตอกแบบนี้คาถาแบบนี้ใช่
ครับอืมอืมครับแล้วเรื่องของพุทธคุณล่ะอย่างท่านมีคาถาของท่านเติมลงไปเพิ่มเติมมีอะไรแตกต่างเรื่องของพุทธคุณในการใช้ไหม
ถ้าถามผมนะผมว่าก็คือต้นตำรับตำราเดียวกันพุทธคุณของมีดหมอมันก็เหมือนเราใช้ในเรื่องของรถยนต์เราใช้เพื่อขับขี่เราใช้เพื่อไปนั่นไปนี่
อ่าอ่า เหมือนกัน
เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยครับ
ครับครับทีนี้หลวงพ่อกวยเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าท่านก็เป็นพระที่ผมว่าคนปัจจุบันนี้ท่านก็ทันยุคหลวงปู่โต๊ะหลวงต่างๆเนาะ
ครับ ใช่
ทีนี้ มีดของท่านต่างๆยังหาเสาะหายากไหมหรือว่ามีในตลาดเยอะไหม
ยากมากครับ
ครับ
ยากมาก
เพราะว่า
เพราะว่าหนึ่งเนี่ยจำนวนการสร้างที่ท่านสั่งทำเนี่ยน้อย
อืมอืม
น้อยมากๆเพราะว่าหนึ่งทางพยุหะด้วยก็ทำของหลายหลวงพ่อด้วยแล้วก็ของท่านเข้ามาแซมซึ่งของท่านเนี่ยจะทำยากกว่าคนอื่นเพราะว่านึกออกไหมครับช่างเนี่ยเขาทำของเขาอยู่แล้วในแบบของเขาลงอักขระอย่างเขาแต่พอหลวงพ่อกวยสั่งเนี่ยหลวงพ่อกวยสั่งอีกแบบหนึ่ง
ครับ ครับ อืม อืม ครับ
กลายเป็นว่าเขาต้อง เปลี่ยนวิธีการทำ
อืมอืม
ไม่ใช่เปลี่ยนวิธีการทำก็คือเปลี่ยนเลขยันมันก็ทำให้เขาสับสนบางทีตัวต่อตัวอะไรมันก็อาจจะยากนิดนึงก็เลยทำได้น้อย
ครับ อ๋อ ครับ อืมอืม
แต่ก็พอมีหมุนเวียนในตลาดแต่น้อยครับ
น้อยครับ
ใช่
พอมีหมุนเวียนในตลาดน้อย สนนราคาเป็นไงบ้างครับ
ก็สูงด้วยถ้าสตาร์ทเนี่ย
ท็อปเนี่ย
top นี่ผมว่าต้องมีหลักแสนอยู่แล้ว
อืมอืม
หลักแสนอยู่แล้วครับ
ครับอืมอ่ะทีนี้มาถึง top อันดับอันหนึ่งเลยหลวง
อันดับหนึ่งเลย อันดับหนึ่งเลยแล้วกันเดี๋ยวผมเก็บตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ
พ่อเดิมครับ เก็บก่อนนะครับเอาละครับทีนี้กลับมาถึงอันดับหนึ่ง
อันดับที่หนึ่งเลย
ต้องมีครับผมเป็นเรียกว่าเป็นมีดหมอมีดเครื่องรางศัสตราวุธเทพศัสตราวุธเลย
เทพศาสตราวุธเลย ใช่ครับ
หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ
ครับ
ครับ
ก็ นี่นะครับก็อันนี้จะเป็นที่นำมาให้ชมก็จะคือเป็นมีดของหลวงพ่อเดิมทั้งหมดเลย
ครับ
นะครับก็จะมีหลากหลายขนาดมีทั้งแบบควานช้างนะครับเป็นมีดไซส์กลางแล้วก็เป็นไซส์ปากกา
อืม ครับ อ่า
นะครับมีทั้งด้ามแกะนะครับมีทั้งด้ามงาฝักงาด้ามงาฝักไม้
ครับอืม
นะครับแล้วก็ คือมีทั้ง3กษัตริย์ด้วย
ต้องบอกว่าวิธีการจัดสร้าง
ครับ
ที่มีทั้งงา มีทั้งไม้
ครับ ครับ
อันนี้แล้วแต่คนสั่งหรือว่า วัตถุดิบที่ท่านมีถูกไหมฮะ
ก็
ณโบราณที่ทำกัน
ส่วนตัวผมว่า คือท่านเนี่ย สั่งหลายอย่าง
อืม
ต้องบอกว่าด้วยการที่ผู้คนเนี่ยอยากได้
ครับ
ท่านต้องสั่งหลายช่างมีดเนี่ยไม่ได้ทำแค่ช่างเดียวไม่ได้ทำจากที่ที่เดียว
ครับ
อาจจะสั่งช่าง A 100 เล่มอาจจะทำมาได้แค่30เล่มช่าง
ครับ
B สั่ง100เล่มเหมือนกันอาจจะได้มา20เล่ม
อืม
คือแต่ละที่ที่ทำมามีวัตถุดิบด้วยอะไรด้วยอย่างด้ามงาฝักงาเนี่ยพวกเนี้ยอาจจะต้องสั่งพิเศษเพราะว่าด้วยต้นทุนที่สูงใช่แต่ถ้าด้ามไม้ด้ามงาฝักไม้เนี่ยอาจจะเป็นเหมือนเบสิกเลยครับ
ครับ อ่า สูง อืม เหมือนกันครับครับเท่าที่พี่ทราบเคยศึกษามาช่างที่ทำมีดให้หลวงพ่อเดิมก็มีอยู่2-3คนที่ดังๆเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับก็ถ้าอันดับหนึ่งเลยเนาะช่างสอน
ช่างสอน
ใช่ครับช่างสอนช่างฉิม
อืม
ช่างไข่เอายกตัวอย่างแค่3 ช่างก็พอใช่ครับที่ดังๆหน่อย
ครับ สาม ช่างเนี่ย ครับ
ใช่ครับ
แต่ละท่านมีความแตกต่างกันยังไงแล้วเวลาเซียนดูแยกออกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแยกออกเลยครับก็อย่างถ้าเป็นช่างสอนเนี่ยลายตอกของเขาก็จะมีเอกลักษณ์คือมันเหมือนศิลปะเลยครับช่างคนนี้ตอกหน้าตาเป็นแบบนี้ช่างคนนี้ตอกหน้าตาเป็นแบบนี้แล้วก็ช่างคนนี้ก็ตอก
อ่า
แบบนี้
ครับ
ครับ
ก็สามารถแยกลายออกว่าเป็นยังไง
ใช่แยกตัวที่ตัวลายได้เหมือนกันเพราะว่าอย่างสมมติว่าอย่างเราดูที่พญานาคเนาะ
อืม ครับ
พญานาคเนี่ยอย่างช่างสอนเนี่ยหน้าตาพญานาคเขาก็จะมี
อืม
เอกลักษณ์ของเขา
ครับ
นะครับเนี่ยอย่างเล่มนี้เขาเรียกว่านาคเกี้ยว แต่พิเศษก็จะมียันตรีถ้าในวงการเขาเรียกว่านาคเกี้ยวยันตรีใช่อย่างเงี้ยเป็นมีดควานช้าง
อืม ยันตรี ครับ
ถือว่าเป็นไซส์ใหญ่
อืมอืมแต่ก็มีใหญ่กว่านี้
นะครับ ใช่ มีครับมีใหญ่กว่านี้แต่ว่าผมไม่มีใหญ่แบบบางทีนี่เลยครับอย่างนี้เลยเกือบ20นิ้วก็มีใหญ่มากๆอันนี้ก็ถือว่า
อ่า อ่า ครับ สมัยก่อน ถือว่าใหญ่แล้วถือว่าใหญ่แล้ว
ใหญ่มากแล้วใช่ แต่ส่วนมากถ้าใหญ่มากๆเนี่ยจะเป็นแบบควานช้างจริงๆเลยคือ ใช้เป็นทั้งเข้าป่าใช้เป็นทั้งอาวุธด้วยเป็นอะไรด้วย
ใช้แบบ ครับ ครับคือครบเครื่องเลยใช้งานอย่างมากเลยอืม
บางที คือทำหลายอย่างเลย ในมีดเล่มเดียวแต่อย่างเงี้ยคืออาจจะเป็นละคนที่มาบูชาละอย่างไซส์เล็กเป็นอาจจะเป็นข้าราชการอาจจะมีคือรู้สึกว่าแบบจะเนี่ยอย่างเงี้ยพกง่ายหน่อยเหน็บอย่างนี้สมัยก่อนนะฮะก็พกเหน็บกระเป๋ามั่งเหน็บอะไรมั่งเป็นผู้หญิงผู้อะไร
ครับ อืม พกติดตัว ครับ อา ครับครับ
ก็มีการพกง่ายหน่อยนะครับอย่างเนี้ยอย่างเป็นมีดปากกาก็จะเป็นอย่างนี้จะเป็นของช่างฉิม
อืมครับ ช่างฉิม
ก็จะมีเอกลักษณ์การตอกที่ชัดเจนเป็นลายของเขาถ้าคนศึกษาเนาะเหมือนเราแยกพระสมเด็จเลยวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมพิมพ์อะไรก็พิมพ์ใหญ่พิมพ์อะไรก็มีวิธีการดูใช
อา ครับ ก็สามารถแยกแยะได้ว่าพิมพ์นี้ว่าลายนี้เป็นของช่างฉิม
่ ใช่ใช่ ใช่ใช่เพราะหน้าตาจริงๆมันก็จะคล้ายๆกันแต่เรามีวิธีการดู
ครับ อืมครับอย่างระดับรองอย่างนี้แหละไซส์รองลงมาใช้ประโยชน์
ใช่ครับ อย่างนี้ก็จะเป็นไซส์ทั่วไปอย่างนี้คือเขาเรียกมีดพกธรรมดาเนาะก็จะเป็นด้ามงาฝักไม้นะครับก็เป็นแบบ
ครับ นะฝักไม้
basic ทั่วไปที่เราพบเจอเนาะนี่ก็จะเป็นลายหน้าเกี้ยวเหมือนกัน
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นของช่างสอนเหมือนกัน
อืมอืมอืม
คือเราก็ต้องแยกที่ศิลปะด้วยศิลปะเนี่ยเรามองจากใบมีดเลยครับตอกดูหน้าของพญานาค
ครับ อืม ครับ
นะครับดู เนี่ยอย่างเงี้ยก็คือแหมเขาเรียกเส้นแหมเนาะ
อืมอืม
บางคนก็นิยมเขาเรียกว่าแหม79มั่ง 78มั่งก็นี่ก็คืออีกวิธีการดูเหมือนกัน
ครับ อืม ครับอย่างนี้ก็ถือเป็นสามกษัตริย์ไหม
อันนี้เป็นธรรมดาอันนี้เป็นสองกษัตริย์จะเป็นหน้ากับเงิน
ธรรมดาสองกษัตริย์ เงิน
ใช่ครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างของในยุคของหลวงพ่อเดิมเนี่ยเปอร์เซ็นต์เงินที่เขาใช้ทำเนี่ยจะเป็นเงินเปอร์เซ็นต์สูง
ครับอืมอืม
เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้เอาพวกแป๊ะตั้งมาผสมมาอะไร
ครับ
ก็จะเป็นเงินสูงเลยแต่ถ้าเป็นยุคหลวงพ่อกันหลวงพ่ออะไรก็จะมีการผสมละ
ผสมมา
เพื่อลดต้นทุนละ
อืมครับ
ใช่อย่างเมื่อก่อนสมัยก่อนเขาไม่ค่อยหวงของนะเขาใส่เต็มใจจัดเต็มเลย
อืม เต็มที่เลยแล้วแต่บางคน่เป็นเศรษฐีสมัยโบราณนะคหบดีเนาะก็
ใช ใช่ ใช่ครับ
อยากได้ก็ สั่งทำจัดเลย
จัดเลยบางทีสั่งพิเศษอย่างนี้อย่างเล่มนี้เป็นด้ามงาฝักงาแล้วก็เป็นสามกษัตริย์
ครับ อืมอืม
นะครับ นี่อย่างเงี้ยก็จะเป็นสั่งทำพิเศษ
อ่า
อย่างเล่มนี้ก็จะต่อพิเศษด้วยนะฮะจะมีอักขระบนลายอันนี้ก็จะเป็นลายใบโพเนาะแล้วก็มีตอกอักขระตรงนี้ด้วยใช่อันนี้เป็นพิเศษหน่อยก็จะสั่งทำอย่างนี้ก็จะเป็นไซส์ที่แบบไม่ค่อยเจอ
ครับ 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 อืมอืมอืม
นะครับเป็นไซส์พกเล็ก
ครับ แล้วต้องถามว่าพอไซส์ต่างกันแบบนี้ความต่างกันของไซส์มีผลกับราคาไหมหรือว่ายิ่งเล็กยิ่งแพงหรือเปล่า
มีครับ มีครับ สำหรับผมนะ ยิ่งเล็กยิ่งแพงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวแพงเลยก็คือนี่เลยนี่
ครับ
อย่างนี้ก็จะแพงอย่างเหมือนหลวงพ่อกันเลยเมื่อกี้ที่ว่าด้ามแกะถูกต้องไหมครับ
อ่าด้ามแกะ
เล่มนี้นี่อย่างเล่มนี้เป็นของขออนุญาตเอ่ยเนาะนี้เป็นของเก่าท่านนายกสมาคม
ครับ อ่าฝาพยัคฆ์
ของป่าพยับคำพันธ์เล่มนี้เป็นเล่มที่พิเศษมากผมชอบแล้วผมก็เห็นแล้วก็เช่าเลย
ครับ
นะครับเพราะว่าด้านหนึ่งเนี่ยแกะเป็นรูปหลวงพ่อเดิมเลย
อืม
ใช่ครับและอีกด้านหนึ่งก็แกะเป็นฤาษี
ครับอืม
นะครับ อย่างเงี้ยก็จะเป็นมีดที่หายากมาก
อ่า
นับ เอาว่าหลักหน่วยในวงการ
ครับอืมก็เป็นงาทั้งด้ามทั้งฝักเลย
ครับผม ใช่ทั้งฝักด้ามงาฝักงานี่ครับลายตอกเห็นไหมฮะก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาเลยแล้วก็จะตอกอักขระพิเศษบน
อ่า ครับ
บนมีดด้วย
อืม
ใช่
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นอีกเล่มที่ชัดเจนเหมือนกันดูง่าย
ครับ ทีนี้ต้องถามว่าเมื่อกี้น้องเฮงกล่าวเกริ่นแล้วนะคนเอาไปใช้มีทั้งข้าราชการพ่อค้าครับแต่ละกลุ่มอาชีพเขาใช้กันแตกต่างกันยังไงพุทธคุณ
ครับ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าในเรื่องในมุมมองของผมเนาะคือบางทีข้าราชการเนี่ยบางท่านอาจจะต้องไปตรงนั้นไปตรงนี้อย่างเอาเป็นตำรวจดีกว่ายกตัวอย่างตำรวจไปจับผู้ร้ายไปจับโจรบางทีเนี่ยโจรเนี่ยมีของเหมือนกัน
ครับ อืม
เคยได้ยินที่ดูข่าวหลายๆคนที่ว่าเฮ้ยตำรวจแต่ส่วนมากเนี่ยตำรวจจะพกนะจะพกมีด
ครับ อ่าอ่า
อย่างหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกันเนี่ยจะเป็นหลักเลย
ครับ
เพราะว่าบางทีไปจับโจรผู้ร้ายเนี่ยบางทีโจรก็มีของขลังเหมือนกัน
อืมอืม
ก็จะมีอาคมมีอะไรแต่ มีดเนี่ยสามารถปราบได้
ครับอืมอืม
ใช้เพื่อขจัดได้
อ่า
คือเอาง่ายๆลบอาคมได้ดีกว่า
ครับ
สามารถเป็นอาวุธที่สามารถปราบได้ดีกว่า
อืมก็เป็นกลุ่มข้าราชการที่ดูเรื่องความมั่นคงเนาะ
ใช่ใช่
ก็จะ พกใช้ประโยชน์ครับ
ใช่ครับ แล้วก็จะมีแบบอาทิเช่นแบบบางทีก็จะเป็นคนทั่วไปเนาะถ้ายกอย่างคนทั่วไปบางทีก็ใช้ได้จริงๆมันคือต้องบอกว่าสารพัดแก้สารพัดกันดีกว่า
อ่า อืม อืมอืม
ยาสามัญประจำบ้านได้เลยดีกว่าคือใช้ได้แบบแทบจะทุกอย่างเลยสำหรับมีดหลวงพ่อเดิมคือหนึ่งเนี่ยพกเป็นอาวุธก็ได้บางทีเราใช้นั่นใช้นี่ได้เป็นอาวุธจริงๆเลยก็ใช้ได้ก็ได้
อ่าอ่า ครับ อ่า ก็ได้ ครับ
คือป้องกันตัวได้จริงๆด้วยแล้วก็สามารถใช้ในเรื่องของพุทธคุณได้ด้วยใช่
ครับ พุทธคุณไปด้วยครับ ทีนี้ ทิ้งท้ายเรื่องของมีดหมอมานิดหนึ่งว่าคนที่สนใจอยากสะสม
ครับ
ทำยังไงที่จะได้ของแท้ได้ของที่ดีโดยเฉพาะเรื่องของพุทธคุณก็เรื่องสำคัญนะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แนะนำแฟนๆรายการหน่อยว่าจะต้องดูยังไง
ถ้าสำหรับผมเนี่ยจริงๆไม่ต้องว่าเช่ากับผมโดยตรงนะ
ครับ
คืออาจจะต้องดูนิดนึงดูว่าการใช่เราต้องศึกษาด้วยศึกษาก่อนเลยเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าหนึ่งในเรื่องของราคามันค่อนข้างสูง
ต้องศึกษาอะไรนะ ครับ อืม
นะครับแล้วก็ศึกษาของไม่พออาจจะต้องศึกษาคนด้วย
อ่า
ดูด้วยว่าคนในสายนี้เขาเล่นยังไงคนนี้เล่นสายไหนคนนี้เล่นสายไหนก็อาจจะดูในเรื่องของการมีการรับประกันด้วย
อ่า ครับอืม
นะครับมีหน้าร้านไหมมีอะไรไหม
อืมอืม
บางทีเราอย่าเห็นแก่ของถูกบางทีไปเปิดเจอในเว็บไซต์ราคามีดหลวงพ่อเดิมราคาหลักพันหลักหมื่นต้นเนี่ยอย่างเงี้ยราคามันก็ผิดละ
อืม ความเป็นไปได้มันเป็นไปได้ไหมนะต้องคิดก่อนเนาะ
คือถามผมนะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมก็มีแต่ว่าเราต้องศึกษาด้วยแต่ส่วนมากถ้าราคาแบบนั้นเนี่ยจะ
อ่า อ่า ครับ
ไม่ค่อยดีใช่อาจจะเป็นของเลียนแบบมั่งอะไรมั่งซะส่วนใหญ่
อ่าอ่า ครับ
ใช่ครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นภาพรวมของมีดหมอเนาะแล้ววันนี้น้องเฮงก็ให้ความรู้กับเรามากเดี๋ยว
ใช่ครับ
EP หน้าเราไปติดตามนะครับว่า จะมีวัตถุมงคลนะครับเครื่องรางของขลังอะไรมาให้แฟนๆรายการได้ดูนะครับเดี๋ยวติดตาม EP หน้าครับ
ได้ครับ